ในนามองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และลูกราชมงคลล้านนา ผมขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับพี่บัณฑิต และผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทุกท่าน วันนี้ถือเป็นวันที่มีคุณค่า เป็นวันแห่งความทรงจำของพี่บัณฑิตทุกท่าน ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในอนาคตพวกเราลูกราชมงคลล้านนาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะมีมิตรภาพและสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันตลอดไป และสุดท้ายนี้ขอให้พี่บัณฑิตทุกท่าน พบเจอแต่ความสุข พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ และขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ดวงตราราชมงคลสัญลักษณ์ เป็นประจักษ์แดนนี้ที่ฟูเฟื่อง องค์ภูมิพล